ผมจะมาบอกข้อเสียรถไฟฟ้า ข้อหนึ่งเลยไฟแนนซ์ไม่รับจัด
มือสอง
ใช่ไฟแนนซ์หลาย ๆ ที่
รับจัดค่ะแต่ว่าจัดน้อย
ก็มันจะมีบางที่ที่จัด แต่ว่ามันต้องใช้เงินดาวน์เยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางแบรนด์ไม่รับจัด
ทุกวันนี้ที่รถไฟฟ้ายังติดมือที่เต็นท์อยู่ก็เพราะว่าคือต้องใช้เงินดาวน์เยอะมาก
นี่ไง ใช้เงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อต้องใช้ยาว รถไฟฟ้ามันก็เหมือนโทรศัพท์ iPhone อัปเดตทุกปี
แล้วรถ อี วี ป่ะ
ไม่ได้แค้น แต่ว่าผมต้องเล่าให้ฟังนะว่า รถไฟฟ้ามันต้องเปลี่ยนเหมือนเหมือนโทรศัพท์
แต่ซื้อมาแล้วติดมือนะคะก็เลยแบบว่ามีอารมณ์
ซื้อมาแล้วติดมือไง
<laughs> คือซื้อมาแล้วแบบ
ตามกระแสไง
ซื้อมาแล้วผมขายไม่ได้
คือถ้าใครจะซื้อรถไฟฟ้ามาที่เต็นท์ได้นะคะคือได้ในราคาที่แบบขาดทุนนะคะเราขาดทุน
ผมขาดทุนให้เลย ถ้าถ้าใครจะซื้อรถไฟฟ้าผมขายขาดทุนให้เลย แต่ผมให้ฟรีเลยก็ได้
ไม่ให้น้องสิให้ฟรีอะ
<laughs>
ถ้าเกิดเวลาเสียค่ะเวลาถ้าเราจะส่งซ่อมอะมันจะรออะไหล่นานมากค่ะ
ข้อเสียรออะไหล่ประมาณ สาม เดือนขึ้นไป แต่ว่าในข่าวมีคนรอถึงครึ่งปี
แล้วถ้าเทียบกับรถน้ำมันล่ะ
รถน้ำมันคือเร็วมาก เขามีสต็อกอะไหล่เอาไว้ บางทีครึ่งเดือน สิบห้า วัน หรือ หนึ่ง เดือนคือได้เลย แล้วค่าอะไหล่ถูก รถไฟฟ้าอะไหล่แพง แบตเตอรี่เท่าไหร่ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย กระแทกจุดแบตเตอรี่ เปลี่ยน อิสรภาพในการใช้ชีวิตแน่นอน คุณต้องติดอยู่กับการชาร์จข้างนอก อย่างต่ำๆ สี่สิบ นาที อย่างมากๆ หนึ่งชั่วโมง เขาต้องไปลงทะเบียนอีก
หมายความว่าถ้าเกิดเราเดินทางไกลๆอะค่ะเราอาจจะชาร์จรอบเดียวไม่พอด้วยซ้ำอะต้องชาร์จถึงสองครั้งค่ะคือถ้าใช้รถไฟฟ้าต้อง plan เวลาดีๆนิดนึงค่ะ
ใช่ โอเค
ก็คือเท่าที่มีคนบ่นๆมาเวลาเราไปรอชาร์จใช่ไหมคะเราก็ต้องเหมือนแบบเสียเงินในการแบบไปนั่งซื้อกาแฟซื้อขนมแบบรอแล้วรออีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนค่าน้ำมันก็มาเป็นค่าแบบค่ากินแทน
ค่าน้ำมันมาลงค่ากิน เสียเงินกับการซื้อของกินรอการชาร์จ แล้วบางที่ไปไกลๆแวะชาร์จสองรอบ กินกาแฟกี่แก้วครับ กี่บาท คุณคำนวณดีๆ เดือนหนึ่งคุณเสียค่ากาแฟเท่าไหร่ ค่าขนม ค่าชา เท่าไหร่ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เดือนหนึ่งเท่าไหร่ คุ้มไหม ข้อห้า ไม่สะดวกต่อคนที่พักอาศัยที่คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือบ้านที่ไม่ได้เตรียมเซตระบบชาร์จไฟฟ้า ชาร์จรถไฟฟ้าเอาไว้ ซึ่งการเซตระบบตรงนั้นกับที่บ้าน ค่าใช้จ่ายเป็นแสนครับ แค่เครื่องชาร์จก็หลักหมื่นแล้ว
บ้านเราติด
เซตระบบสายไฟอีก โคตรวุ่นวาย เสียเป็นแสน ผมติดมาแล้ว
อืม
ฉะนั้นชัวร์สุดเลยนะ ตอนนี้ปีนี้ใช้รถน้ำมันก่อน มาซื้อกับผม ผมยินดีบริการให้ ถ้าจะใช้รถไฟฟ้าจริงๆ ผมแนะนำว่าเหมือนโทรศัพท์อ่ะ
ร้อนแบตเสถียรก่อน
ใช้ให้มันอัปเกรดไปขั้นสูงก่อน เหมือน iPhone อย่างเงี้ย อัปเกรดไปหลายๆเวอร์ชันก่อน
แต่ถ้าใครอยากซื้อรถไฟฟ้าที่เต็นท์ก็มีเหมือนกันนะคะ
มีนะถ้าใครอยากซื้อรถไฟฟ้ามาช่วยซื้อกันหน่อย ติดมืออยู่หลายคันเลย